ขออนุญาตรีวิวนะคะ อันนี้น้องแบบว่า คน เมื่อวานหรือวันก่อนเลยเนาะมาเอาตัวหางม้าไปแล้วนะคะพอดีน้องแบบว่าผมสั้นนะคะ แล้วก็อยากจะเอาตัว hairpiece นะไปถักเปียนะคะ ก็คือสามารถถักได้นะเนี่ยคือพอเราติด hairpiece ไปข้างในแล้วอะเรานะคะคือติด ปุ๊บเราก็สามารถแบ่งเป็นสองฝั่ง เวลาเราถักเปียเราก็จะแบ่งผมเป็นสองฝั่งแบบนี้ น้องกำลังถักอยู่นะคะ เดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลก็จะถ่ายไปเรื่อยๆให้ดูนะ ขออนุญาตรีวิวว่าอย่างบางคนบอกถามว่ามันถักได้ไหมมันถักได้นะ แต่มันต้องขึ้นอยู่กับว่า เจ้าของอ่ะ คือคนใช้งานอ่ะเขาจะถักเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าให้พี่ป๊อปเปิ้ลถักพี่ป๊อปเปิ้ลก็ถักไม่สวย นี่ก็เขาก็จะเก็บข้างหน้าข้างหลัง ไป ถักอ้อมหรือว่าถักเหมือนพจมาน
หนูไม่รู้ว่าจะ
อ๋อ แล้วก็ดึงไปเรื่อยใช่ไหม สวยอยู่นะ ต้องค่อยๆดึงรวมกันไป อันนี้น้องแบบว่าดึงระหว่างผมของน้องกับ hairpiece จริงๆอ่ะคือใช้สองชิ้นนะมันจะสวยมากแต่ว่ามันจะหนัก แต่ชิ้นเดียวเราก็เก็บเอาแล้วก็เขาเรียกอะไรนะเหมือนถ้าตรงไหนที่แบบเหมือนผมสั้น ผมเราลอยที่สั้นนะเราก็ค่อยเก็บเข้าอีกทีหนึ่งอันนี้คือตอนที่น้องถักอยู่นี้ตัวปลายนี่ก็จะเป็น hairpiece hairpiece กับ hairpiece แล้วนะคะเนี่ย ก็คือมันสามารถถักได้นะคะ แล้วเราค่อยเก็บตรงนี้ตรงนี้เราก็ค่อยเก็บเอาอีกทีหนึ่งหรือว่าหากิ๊บหาอะไรมาเก็บเอา ถักสวยอะ <laughs> น่ารัก ขออนุญาตถ่ายเขาถักสวย <laughs> บอกน้องถามว่าพี่ป๊อปเปิ้ลถักเป็นไหม <laughs> ถักไม่เป็น คือเราไม่ชำนาญ เลยน่ารักอะ ลองหันเฉียงเฉียงมาหาพี่นิดนึงสวยอะเนี่ยคือสวยมากเลย นะคะ hairpiece ถักได้นะลูกค้านะ จริง ๆ คือมันถักได้อยู่แล้วแหละเพราะเคยมีลูกค้ามาเอาไปหลายคนอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไปถักเองแล้วก็เขาก็ค่อยๆเก็บ เอานะคะ เนี่ยน่ารักดี เดี๋ยวไปให้ดูฝั่งนั้นน้องเขาบอกว่าถักชำนาญมาก คือเวลาเราเอาออกอ่ะมันไม่เสียนะมันไม่งอ แต่ถ้าสมมุติว่ากรณีที่แบบเหมือนเรามัดค้างไว้นานๆอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ ครั้งอ่ะมันอาจจะงอแต่เราก็สามารถรีดได้ รีดโดยไม่ต้องใช้น้ำยารีดให้มันตรงได้ สวยดี เขาถักน่ารักพี่โอเปิ้ลจะเข้ามาเก็บภาพ <laughs> สวยดีแบบคือถักไปแล้วมันก็เนียนกลืนไปกับผมเลย แต่เหมือนแบบว่าถ้าคนไม่เคยถักต้องลองหัดถักดูนะคะเนี่ยอย่างน้องเขาแบบว่า เขาถักน่ารักอะถ้าพี่โอเปิ้ลจะถักมั่วมากเลยนะมันจะไปกองข้างหลัง <laughs> แบบตลกตลกอะมันจะไม่เนียนเป๊ะแบบนี้อันนี้น้องเขาถักแบบละเอียดนะ ถักแบบสวย พอเวลาเราถักเสร็จปุ๊บเราก็เอาหนังยางมัดที่ปลาย ใช้ยางมัดผม แบบที่ผมมันไม่งอไม่ขาดนะ ที่เป็นยางที่เป็นแบบเส้นเหมือนไม่ใช่ยางมัดผักบุ้งนะลูกค้านะเราก็ใช้ยางปกตินะ <laughs> ยางปกติที่สำหรับมัดผมโดยเฉพาะน่ารักมากเลย คือพอเขามัดผมไปเขาก็ดูแบบ เป็นสาวน่ารักดี เป็นอีกลุคหนึ่งอะวันนั้นใช้หางม้าก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง อันนี้พอเรามัดถักเปียก็เป็นอีกลุคหนึ่งน่ารักดี ดูเด็กๆไปเลยนะ
หนูขออนุญาต
เดี๋ยวนะ น่ารักอะสวย อันนี้โดยรวมเขา ลองหันมาหาพี่นี่ สวยอะน่ารักดี นี่เราก็เก็บตรงเศษที่ผมเราที่มันแลบแค่นั้นเอง